Follow
ใช่
Thermage flx
ฮะ ก็รู้สึกเลยนะครับว่าหน้าแบบมันเล็กลงกระชับขึ้นเลยคือมีคนทักคนทักว่าเอ้ยผอมลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ไม่คือความจริงไม่ได้ผอมลงแต่หน้ามันดูเล็กลงคือแต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดเห็นย้วยๆเลย
อ่ะเนื้อกำลังตะมุตะมิ
มีเนื้อเนื้ออะไรเงี้ยเลยใช่ครับตอนนี้คือแบบเออหายไปอะไรเงี้ย ต้องบอกว่าวันนี้นะครับคุณหมอนุดีนัดมาอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากที่ หก เดือนที่แล้วเนี่ยปุ่นมาทำ Ulthera ไปนะครับ Ulthera เนี่ยมันจะทำให้หน้าเรา lifting นะครับดูยกกระชับขึ้นนะฮะแต่วันนี้เนี่ยจะมาทำต่อเนื่องเลยมา follow up ต่อในการทำเทอร์มานั่นเอง ซึ่งเทอร์มานะครับจะทำให้ผิวเราเนี่ยดูแน่นนะครับดูฟูดูเด็กและที่สำคัญรับรองว่าวันนี้เหนียงหายแน่ๆเลยนะครับผมใครไม่เคยทำเนี่ยทำแล้วติดใจแน่นอนเหมือนปุ่นเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงฮะ
นี่นะคะนี่เราก็อยู่กับน้องปูนสุดหล่อนะคะ วันนี้มาแปะยาชารอหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่หลับไปตื่นหนึ่งแล้ว วันนี้น้องปุ่นทำ Thermage เครื่องโน้นนี่
เครื่องแบบใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย
เครื่องใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดเอฟ
เครื่องใหม่ล่าสุดเลยเพราะว่าที่มีแบบแปะแผ่นส่งพลังงานที่หลังด้วย
แอลเอ็กซ์จ้า ใช่ วันนี้เราจะเป็นด็อกเตอร์มันชื่ออะไรนะ หมอ แปลกอ่ะอ่า
Doctor Strange ครับ
เราจะใส่พลังงานลงไปที่หน้านะคะ ให้หน้ากระชับนะคะคอลลาเจนดี โอเคเดี๋ยวเราดูตอนทำ
สุดยอด
น้องปุ่นทำเสร็จแล้วนะคะ ครึ่งหน้าอ๋อโอเคใช่
ครึ่งนี้เสร็จแล้วครับผม
อืมโอเค
เดี๋ยวต่อไปครึ่งนี้ต่อนะครับก็จะแดงๆนิดนึงแต่เดี๋ยวก็หาย
ใช่โอเค ใช่ อ่าไหนหน้าตรงลองยิ้มครับ ยิ้ม อ่ะเห็นเนื้อไหมเห็นความกระชับของผิวข้างนี้ไหมใช่ไหมอ่ะลองยิ้ม
อุ้ย จริงด้วยอืม
อ่ะเห็นไหมเนื้อข้างนี้ก็จะมีตกตกหลุดๆนิดนึง
เออตรงนี้แบบอืม
ตัว Thermage อันนี้นะคะ เอฟ แอล เอ็กซ์ ก็จะเป็นงานผิวงานกระตุ้นคอลลาเจนงานเบลอรูขุมขนงานหดหน้างานกืระชับไม่ใช่งานยก
อ ม ครับ อ่า
งานยกนั้นเราทำไปแล้วเป็น Ulthera Ultraformer อ่าโอเค
ใช่ อืม
ไม่เจ็บหรือเปล่าโอเค
ไม่เจ็บเลย
ไปต่อ น้องปุ่นมา
สวัสดีครับ
follow
ใช่
Thermage flx เนาะทำไปตอนนี้สองเดือนครึ่ง
ฮะ ครับ
โดยประมาณ
อืม
หลังทำเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกเลยนะครับว่าหน้าแบบมันเล็กลงกระชับขึ้นเลยคือมีคนทักคนทักว่าเอ้ยผอมลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ไม่คือความจริงไม่ได้ผอมลงแต่หน้ามันดูเล็กลงคนก็เลยทักว่าผอมลงหรือเปล่า
มันดู firm เนาะอ่า
ใช่ใช่ firm คือแต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดเห็นย้วยๆเลย
อ่ะเนื้อกำลังตะมุตะมิ
มีเนื้อเนื้ออะไรเงี้ยเลยใช่ครับตอนนี้คือแบบเออหายไปอะไรเงี้ย
อืมถ่ายรูปง่ายขึ้น
ใช่ครับเออ
อืม มุมไหนก็ได้ ซ้ายได้ขวาได้
ถูก ซ้ายได้ขวาได้นะครับแต่มุมแต่แต่มุมหล่อผมจะเป็นมุมนี้มากกว่า
เงยได้เสยได้ อ้ายหล่อทุกด้านอันนี้หมอขอบอกนะคะ
<laughs> จะมั่นใจมุมนี้มากกว่า
ว่าหล่อทุกมุม
<laughs> หลังแล้วครับหลัง
หลังก็หล่อค่ะ แล้วก็หลังทำหน้าบวมไหม
<laughs> บวมไม่มากนะจริงๆผมรู้สึกไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ
อ่าเพราะว่าจริงๆ Thermage flx เวลายิงแบบเดี๋ยวนี้นะคะ เรายิงลักษณะคอลลาเจนอัดให้เนื้อแน่นเนี่ยหน้าไม่บวม
อืม
อ่ะยิงวันนี้พรุ่งนี้ออกงานได้อืมแต่ว่าอาจจะมีที่แบบว่าบางคนถ้ายิงเพื่ออัด
อืมใช่
fat ยิงเพื่อเก็บไขมันนะคะ ยิงให้หน้าแบบแห้งอัด fat อันนั้นจะมีโอกาสบวมได้นิดหน่อย แต่ก็ไม่มาก ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าคือดีกว่าเยอะ อืมก็คือคือทำเสร็จหน้าพร้อมใช้งานเลย
อืม ครับอืมอืม
อืม ส่วนความเจ็บล่ะ
ความเจ็บอะครับก็อยู่ในระดับที่โอเคนะครับมันทนทนได้ทนทนได้ครับ
ก็คือมีความเจ็บอยู่
ก็เจ็บนิดๆอะไรเงี้ยคือมันก็ต้องแลกมาด้วยความเจ็บอยู่แล้วพี่เออเราอยากดูดีก็ต้องแลกนิดนึงแต่ว่ามันทนได้แล้วก็ไม่ได้เจ็บแบบโอ้โหขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่ทำซ้ำ
ได้ครับ
อ่าโอเคคืออย่างนี้แสดงว่าคุ้ม
ยอม <laughs> แล้วมันอยู่นานนี่ครับใช่ไหมครับมันอยู่แบบโอ้โห
ปีถึงปีครึ่งเลยใช่
ปีเลยใช่ไหมฮะเออมันอยู่นานใช่ก็เลยแบบทน
ถ้ายิ่งอายุน้อยผิวดีๆ คอลลาเจนดีบางคนก็สองปีเลย
โอ้สองปีเลยเหรอ
อ่าแต่ระหว่างนี้เราอาจจะต้องมาสลับเป็น Ulthera แทน
อืม
อ่า เพื่อเราเพื่อให้ช่วยยก
อืม
ยกอย่างนี้ขึ้น อันนี้คือเราอัดหน้าเข้าไป
อืม อืมบอกเลยนะครับว่าต้องมาที่แกลมมิโนเท่านั้นนะครับแล้วก็มาปรึกษาคุณหมอได้เลยนะครับคุณหมอให้คำปรึกษาดีมากๆแล้วปุ่นก็คือมีเพื่อนมาแล้วก็ติดเลยมาหาคุณหมอตลอด
ติดหมอหรือว่าติดฝีมือ
ติดฝีมือหมอ
อ๋อ
<laughs> แล้วก็มามาปรึกษาได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมว่ายังไงก็แนะนำแต่สิ่งดีๆให้กับทุกคนนะครับผม
อ่าโอเค ก็ไปติดตามความหล่อของน้องปุ่นตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้แล้วก็มาติดตามของคลินิกตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย